อ ยังพระเถรานุเถระ ผู้บริหาร มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และเจริญพร ท่านอาจารย์สุชาติเมืองแก้ว กรรมการสภามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และเจริญพร ท่านผู้บริหารคณาจารย์ ผู้เข้าร่วมโครงการ ทุกๆท่าน วันนี้รู้สึกว่า ที่มาประชุมอยู่หน้าที่นี้ถือว่าเป็น เป็นครอบครัวมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ถือว่าเป็นในเดือนเมษายนอยู่ เป็นวันครอบครัวซึ่งกันและกัน ในการที่เรามาเจอ กันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ยิ่งวันนี้มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน ได้เป็นเจ้าภาพ ในการทำสิ่งที่ดีงาม คือการจัดโครงการ ที่จะเป็นรากฐานสำคัญของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในยุคต่อไป เหตุที่กล่าว มาเช่นนี้ก็โดยว่า ในปีนี้ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรา จะมีอายุ ครบหนึ่งร้อยสามสิบปี ถือว่าสามทศวรรษ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลง ก้าวข้ามเปลี่ยนผ่าน ในวิถีแห่งการพัฒนามาโดยลำดับ ตามที่เราได้ทราบประวัติศาสตร์ของเรา จึงไม่ใช่ครั้งแรกที่จะต้องว่าจะต้องเผชิญปัญหากับความท้าทายและอุปสรรค เพราะสิ่งเหล่านี้มีมาตลอด ตามยุคตามสมัย ต่างกันก็เพียงที่จะเป็นบริบทเป็นสภาพของปัญหาที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ก็อยู่ที่เราจะรับมืออย่างไร ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม และองค์กรของเราให้ได้ ดังนั้นผมว่า ในบริบทในยุคสมัยเช่นนี้ ในช่วงสี่ปี ที่กำลังจะก้าวเข้าถึง ที่เราทั้งหลาย ได้ช่วยกัน ในการบริหารงานมหาวิทยาลัย ผมก็คิดว่าเราทั้งหลายได้คำตอบพอสมควรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับในทิศทางของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยของเรา ว่าจะเป็นอย่างไร แผนพัฒนามหาวิทยาลัยที่ทุกท่าน ที่ได้ช่วยกันมีส่วนร่วมในการยกร่าง ที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อน ให้มุ่งสู่เป็นเป้าหมาย พร้อมกันนั้นก็นำไปสู่การจัดกลุ่มของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีกลุ่มใหม่โดยเฉพาะที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบนั้นก็คือว่ากลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรม ด้วยหลักศาสนา ซึ่งทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และร่วมมือกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการที่จะทำงาน จนบัดนี้เราท่านทั้งหลาย เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลง มาพอสมควร สี่ปีแรกเป็นการพัฒนา จึงถือว่าเป็นการได้วางรากฐาน ในเรื่องของ มหาวิทยาลัยในกลุ่ม พัฒนาปัญญากับคุณธรรม และปรับทุกองคาพยพ เข้าสู่ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัย แต่อย่างไรก็ตามอีกเรื่องหนึ่งที่ควบคู่กัน ก็มีอยู่ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัยของเรา มาโดยตลอด นั่นก็คือแผนพัฒนาด้านดิจิทัล ซึ่งบางครั้งเราเรียกการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล ในปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้เรียบเรียงหนังสือ กระบวนทัศน์พระพุทธศาสนาในโลกดิจิทัล ในโอกาสที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์นายกสภามหาวิทยาลัยของเราทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบห้า พรรษา ซึ่งได้รับประทานพระกรุณาประทานลายพระหัตถ์นามหนังสือ เรื่องนี้กล่าวถึงแนวทางการจัดการศึกษา และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่เหมาะสม กับบริบทของสังคมยุคปัจจุบัน ซึ่งหลายภาคส่วนในมหาวิทยาลัยได้นำไปปรับใช้บ้าง หรือเป็นแนวทางในการดำเนินการ การจัดการศึกษาได้ ดังนั้นมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน จึงได้ทำสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นประโยชน์ ตามแนวทางของกระบวนทัศน์พระพุทธศาสนาในโลกดิจิทัล และขอแสดงความชื่นชมที่ได้มุ่งทำเรื่องนี้อย่างจริงจังและรวดเร็ว มีความก้าวหน้าไป แต่อย่างไรก็ดี เพื่อให้การดำเนินการด้านนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเอกภาพ และเกิดความเข้าใจร่วมกัน ก็ขอเน้นย้ำแนวทางการดำเนินการทั้งสามประเด็น ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ถ้าจะทำเรื่องนี้ ต้องทำอย่างจริงจัง สมกับพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า กยิราเจกยิราเทนัง ถ้าจะทำอะไรต้องทำให้มั่น ทำอย่างจริงจัง ที่ผมกล่าวเช่นนี้ก็เพื่อว่าเป็นการย้ำเตือนว่า การที่เราจะใช้คำว่าดิจิทัลก็ดี หรือเลือกอย่างที่ว่าเป็นเทคโนโลยีก็ดี ก็จะใช้กันอย่างพร่ำเพรื่อ หรือถือว่าเพื่อใช้ให้ได้ชื่อว่าทำแล้ว โดยไม่ลงลากลึกหรือศึกษาอย่างจริงจัง เช่นนี้ก็จะเฝือ คือกลายเป็นว่าขอแค่ให้ได้ทำ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะไม่มีแก่นสารหรือเกิดมรรคเกิดผล ก็เป็นมุขปาฐะว่าดิจิทัล ดิจิทัลกันเท่านั้น ฉะนั้นแล้ว ถ้าเราจะทำกัน ก็ทำเรื่องนี้อย่างจริงอย่างจัง มีแผนการพัฒนาอย่างเป็นระบบ เพราะในโลกดิจิทัลนั้น เป็นโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเด็นที่สอง ก็อยากจะมุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรบุคคล คือต้องสร้างคนที่เข้าใจด้านนี้จริงๆ อาจเริ่มจากเชิญวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ปรึกษา เพื่อวางแนวทางสุดท้าย สุดท้ายก็ต้องมีบุคคลหรือบุคลากรประจำเข้ามา ควบคู่กับการอบรมให้บุคลากรเดิมให้มีความรู้ความเข้าใจ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าสู่ความเป็นดิจิทัล ถ้าไม่มีบุคลากรที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ และสุดท้ายทุกคนก็จะต้องเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจแบบเป็นผู้ชำนาญการเฉพาะด้าน แต่มีการปรับความเห็นหรือกระบวนทัศน์ เล็งเห็นความสำคัญ และมองโลกปัจจุบันด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ตามกระบวนทัศน์พระพุทธศาสนา ประเด็นสุดท้าย คือการพัฒนาร่วมกันอย่างมีเอกภาพ บางวิทยาเขตอาจเริ่มก่อน บางวิทยาเขตตามมาทีหลัง ช่วงแรกนั้นดำเนินการไปได้ ถือว่าเป็นโครงการนำร่อง แต่สุดท้ายต้องยกระดับทั้งระบบ ในข้อนี้ อยากให้มีแผนงานกลางในการดำเนินการ ดังนั้น ก็ขอมอบให้ท่านรองอธิการบดี และท่านผู้ช่วยอธิการบดี ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน ตระหนักความสำคัญในการพัฒนาไปพร้อมกันทุกภาคส่วน ดังที่ได้กล่าวในเบื้องต้นว่า สี่ปีแรก เป็นแนวทางเรื่องมหาวิทยาลัยในกลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรม เริ่มมีความชัดเจน แต่การที่เราท่านทั้งหลายได้รับความไว้วางใจ และแบกรับภาระในสี่ปีที่ถัดไป ก็ขอให้ช่วยกันนำแนวทางสามประการนี้ไปรวมกันพัฒนา ให้เป็นรูปธรรม คือมุ่งต่อผลสัมฤทธิ์ เพราะการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ ของเราทุกคน ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบที่เราจะต้องทุ่มเท ร่วมมือกันทำอย่างจริงจัง วันนี้มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ได้ทำสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นนิมิตหมายอันดี ที่จัดโครงการ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เป็นช่วงเปลี่ยนผ่าน ที่จะทำให้การพัฒนาในระยะต่อไป เป็นไปอย่างราบรื่น และเป็นรากฐานสำคัญ ให้เกิดสิ่งอื่นตามมา คือการสร้างบัณฑิต ที่ดำรงตนตามคุณหลักคุณธรรม และเป็นแบบของการดำรงวิถีชีวิตอย่างสันติสุข ตามหลักพระพุทธศาสนา สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจพระบารมีธรรม ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จงโปรดประทานพร หรือดลบันดาล ให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นไปตามสำฤทธิ์ผล ที่เราท่านทั้งหลายได้มุ่งไว้ปรารถนาไว้ สมดังวัตถุประสงค์ จงทุกประการ